หนิงปณิตาแจงเหตุเปิดหน้าบุคคลที่สามยกมือไหว้คู่กรณีเรื่องนี้ จากที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นที่หนิงปณิตาเปิดหน้าคู่กรณีจนสะเทือนโซเชียลกลางดึก แต่ก็มีหลายคนเข้าใจผิดโยงไปถึงหลานสาวที่รูปคู่กับจินจรินล่าสุดสาวหนิงได้เปิดใจผ่านรายการคุยแซบโชว์ธัญญาหลังจากที่หนิงให้สัมภาษณ์หนิงอย่างที่พี่ย่าให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้ก็มีทัวร์มาลงแต่เราก็พูดคุยกันตลอดนักข่าวถามขึ้นมาเรื่องพี่ย่าส่วนใหญ่คิดว่าเราโกรธกันที่มีช่วงหนึ่งเราเจอกันทุกวัน แล้วช่วงหนึ่งเราก็หายจริงๆพี่ย่าไปเมืองนอกธัญญาหลายคนตีความผิดคือเราเหมือนพูดกับนักข่าวคนที่เป็นคู่กรณีกับหนิงโทรมาปรึกษาที่อยากมาขอโอโทษหนิงเราก็อธิบายไปว่าเราเป็นสื่อกลางเอาสารอันนี้มาบอกหนิงแต่หลายคนก็ตีความว่าเราเหมือนไปเข้าข้างเขาทำไมถึงไปเข้าข้างคนที่มาทำให้ครอบครัวหนิงมีเรื่องแบบนี้หนิงถ้าเป็นสมัยก่อนพี่ย่าเองก็คงไม่คุยกับคู่กรณีหนิงหรอกพูดตรงๆต่อให้จะรู้จักกันด้วยความที่เราโตกันจนถึงวันนี้อะไรที่มันคุยด้วยเหตุผลไม่ได้ใช้อารมณ์มาคุยมันก็พูดคุยกันได้มันไม่มีปัญหาอะไรฉะนั้นไม่อยากให้ใครไปตีความว่าเรามีปัญหาอะไรกันเพราะเราคือคู่จิ้นกันธัญญาสองวันที่มีรูปออกมาเหมือนเอาภาพของหลานหนิงถ่ายกับคุณจินแล้วเหมือนกับชี้นำไปว่าอันนี้คือบุคคลที่สามหนิงเมื่อคืนก่อนเองจริงๆหนิงหลับไปแล้วทางคุณแม่หลานโทรหาหนิงหนิงตกใจเพราะกลางคืนไม่ค่อยมีใครโทรหาหนิงเท่าไหร่พอเราได้เปิดเข้าไปในไลน์เราก็แอบตกใจเพราะคุณแม่ของน้องเขาเองได้รูปอันนี้จากแม่ของเด็กโรงเรียนอื่นๆว่ามันเกิดเรื่องเกิดราวอะไรกันเพราะมันชวนให้เกิดความเข้าใจผิดว่าหลานหนิงหรือน้องเนี่ยเป็นบุคคลที่สามแต่ตัวหนิงที่ไม่เข้าใจเอาจริงๆรูปของคุณจินเองเยอะมากๆทำไมไม่ไปเอารูปเขาเดี่ยวๆหรือรูปกับน้องนิรินก็ได้ทำไมถึงไปเอารูปเขากับหลานซึ่งในโลกโซเชียลแทบจะไม่มีเลยหรือไปไล่ดูตาม ไอ จี มีอยู่แค่รูปเดียวทำไมถึงจงใจไปใช้รูปนั้นแล้วถ้าไปใช้รูปนั้นแล้วถ้าเขาเป็นบุคคลที่สามที่เขาไม่เกี่ยวข้องอะไรแล้วเขายังเป็นเยาวชนอยู่สื่อควรจะต้องเบลอหน้าเด็กในขณะบุคคลที่สามสื่อยังเบลอหน้าเลยแล้วทำไมสื่อไม่เบลอหน้าเด็กเราก็ตกใจจะทำยังไงแล้วมันก็ชวนให้คนเข้าใจผิดว่าหลานหนิงเป็นบุคคลที่สามธัญญาตอนที่หนิงรู้ความตกใจบวกกับความโมโหมันเดือดขนาดไหนหนิงจริงๆตกใจมากกว่าโมหวาทำไมอยู่ๆเป็นแบบนี้สิ่งแรกที่หนิงตกใจและทำเลยหนิงโทรหาคุณจินก่อนแต่ติดต่อไม่ได้คือหนิงติดต่อเขาไม่ได้มาเป็นอาทิตย์แล้วแล้วต่อให้มันไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่ได้เป็นคนเอาไปลงแต่เขาต้องมาพัวพันกับเรื่องของเราฉะนั้นเราเป็นคนตัดสินใจที่จะแก้ปัญหาตรงนั้นหนิงเลยคิดว่าไม่เป็นไรถ้าเรื่องมันเป็นมาอย่างนี้แล้วเพื่อการไม่ให้ใครมาเข้าใจผิดหรือมาโดนในวังวนแบบนี้อีกหนิงเป็นคนเปิดเองดีกว่าธัญญาอะไรที่ทำให้หนิงตัดสินใจหนิงหนิงไม่ได้ตัดสินใจด้วยอารมณ์นะเดี๋ยวนี้เวลาหนิงจะทำอะไรหนิงจะคิดคิดคิดแม้กระทั่งถ้าเขาฟ้องหนิงละแต่กับสิ่งที่เด็กคนหนึ่งที่เป็นหลานหนิงแล้วเขาต้องเจอกับอะไรที่เขาต้องไปนั่งอธิบายคนเชื่อกับคนไม่เชื่อธัญญาหลานโดนอะไรบ้างหนิงคงรู้สึกตกใจแต่ในมุมของครอบครัวเขาเขาจะโดนคนเข้ามาถามแล้วยิ่งพอเรามาถามเขาเฮ้ย ฉันขอโทษจริงๆขอโทษจากใจที่ต้องลากมาพัวพันเรื่องนี้เขาตอบแบบสั้นๆดีๆทั้งสามีและภรรยาเพื่อไม่ให้เราเครียดมากไปกว่านี้ว่าพี่เข้าใจหนิงไม่ได้เป็นคนลงขอบคุณมากที่หนิงพยายามแก้ไขปัญหาแต่ตรงนั้นหนิงไม่ขอลงใน detail เรายิ่งรู้สึกว่าไม่ได้ธัญญาทางสื่อที่ลงมีการลบไปหรือยังหนิงไม่ได้ลบด้วยแล้วสื่อหลายๆสื่อพอเอาไปลงข่าวต่อหนิงเองก็จะต้องโทรไปอีกหลายๆสื่อหนิงโทรหาแทบทุกฉบับถ้าจะลงรูปเด็กและเยาวชนควรเบลอหน้าด้วยแต่สิ่งที่แปลกใจคือทำไมบุคคลที่สามถึงไม่เบลอหน้าบุคคลที่สามที่เป็นคู่กรณีหนิงไปเบลอเขาแต่เด็กกลับไม่ไปเบลอเขาธัญญาอย่างนี้กับการที่หนิงได้โพสต์ภาพเขาไปใน เฟซบุ๊ก ตัวเองมันจะมีผลต่อรูปคดีของหนิงไหมได้ปรึกษาทนายไหมหนิงได้คุยค่ะทนายบอกว่าเขาอาจจะฟ้องหนิงได้ธัญญาตรงนี้หนิงกังวลไหมหนิงไม่เลยพี่เพราะมันคือสิ่งที่หนิงต้องปกป้องหลานหนิงอย่างที่หนิงบอกหนิงพยายามโทรจะปรึกษาคุณจินแล้วในเมื่อไม่ได้รับการปรึกษาหนิงได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องว่าหนิงจะทำสิ่งนี้ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นเพื่อนกับคุณจินด้วยมันมีข่าวออกมาว่าบุคคลที่สามจะฟ้องสื่อต่างๆที่เอารูปเขาไปลงหนิงมีความคิดเห็นยังไงหนิงหนิงต้องบอกแบบนี้ตอนนี้เรื่องมันค่อนข้างแรงหนิงได้มีโอกาสอ่านทุกคอมเมนต์ที่เขียนเข้ามา support ให้กำลังใจหนิงหนิงขอบคุณมากๆหนิงไม่คิดว่าจะมีใครรักหนิงแบบนี้ด้วยซ้ำแล้วการที่ทุกคนเขียนคอมเมนต์หรือเข้ามา support หนิงมันทำให้ทุกคนเดือดร้อนเอาเป็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของหนิงกับบุคคลที่สามหนิงไหว้คุณละจริงๆผ่านสื่อเลยมันเป็นเรื่องของคุณกับหนิงถ้าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณมาฟ้องที่หนิงจัดการที่หนิงคนเดียวอย่าไปจัดการบุคคลอื่นๆให้เรื่องราวมันต้องบานปลายแล้วที่ทุกคนเมตตาและรักหนิงหนิงขอบอกตรงนี้เลยว่าไม่ว่าหนิงจะรู้จักหรือไม่รู้จักถ้าใครถูกฟ้องหนิงจะออกโรงปกป้องเขาเองถ้าจะจัดการมาจัดการที่หนิงคนเดียวเพราะมันเป็นเรื่องระหว่างคุณกับหนิงอย่าลากบุคคลอื่นมาเกี่ยวข้องที่เขามีความรู้สึกแล้วอยาก support แล้วเขาให้กำลังใจหนิงอย่าดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยมาเคลียร์กับหนิงเองดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วศาลนัดสองรอบแล้วธัญญาความรู้สึกที่เขาไม่มาหนิงคือถ้าเขาไม่โทรไปบอกพี่ย่าว่าเขาอยากจะขอโทษหนิงหนิงจะไม่รู้สึกอะไรเลยแต่เมื่อเขาโทรไปบอกพี่ย่าว่าเขาอยากขอโทษหนิงแต่เขาไม่มาแล้ววันนั้นหนิงได้แจ้งความจำนงต่อผู้ไกล่เกลี่ยแล้วว่าหนิงว่างทั้งวันหนิงจะรอทั้งวันก็ไม่มามันก็รู้สึกแบบไม่เป็นไรธัญญาสุดท้ายเรื่องนี้อยากให้จบยังไงกับเรื่องที่เราฟ้องเขาด้วยหนิงณวันนี้ก็เหมือนเดิมธัญญาหลายคนที่คำถามเกี่ยวกับเรื่องเซ็นใบหย่าเซ็นหรือยังหนิงอย่างที่หนิงบอกไปเมื่อสองวันก่อนตอนนี้มันออกไปเยอะมากหนิงเซ็นหรือยังหนิงยังไม่ได้เซ็นหนิงเซ็นแล้วหนิงได้ไปเป็นร้อยล้านกับบางข่าวบอกว่าหนิงไม่ได้อะไรเลยเอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลขอให้ทุกคนรอฟังจากปากหนิงคนเดียวแล้วหนิงจะตอบในวันที่หนิงพร้อมนะวันนี้อย่าเพิ่งไปตามข่าวรอฟังจากหนิงแล้วสิ่งเหล่านี้เมื่อมันยังเป็นอะไรที่ค้างคาใจทุกคนแล้วมันถูกขุดขุดกันไม่เลิกหนิงจะตอบให้รอฟังจากหนิงคนเดียวดีกว่า ธัญญา นิรินเป็นยังไงบ้าง หนิง โอเคหนิงโชคดีมากหนิงได้ลูกสุดประเสริฐเขาพยายามทำความเข้าใจในทุกๆเรื่องแต่อย่างที่หนิงบอกเด็กคนหนึ่งที่เขาพยายามจะแข็งแรงพยายามจะเข้าใจและรับกับสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงที่เขาเองไม่ได้เป็นคนเลือกฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุด เขาควรได้ความมั่นคงทุกๆเรื่องที่เขาเคยได้รับทุกอย่างเหมือนเดิมไม่ว่าเป็นความมั่นคงทางด้านการศึกษาที่อยู่อาศัยค่าใช้จ่ายการเงินอย่างน้อยๆเขาต้องได้รับสิ่งนี้จนเขาจบมหาวิทยาลัยแล้วเขาช่วยเหลือตัวเองได้ ซึ่งหนิงพยายามทำสิ่งนี้ให้กับลูกหนิงอนาคตจะเป็นยังไงไม่รู้หนิงขอบคุณเขามาก วันนี้เขาเพิ่งปิดเทอมใบเกรดการเรียนก็เพิ่งออกมาทุกคนห่วงเขาหมด เขาไปโรงเรียนแล้วเขาจะเรียนเป็นยังไงเขาจะมีสมาธิจะโฟกัสการเรียนได้ดีไหมแต่วันนี้ผลการเรียนออกมาเมื่อเช้าหนิงน้ำตาไหลจากที่มันดีอยู่แล้วมันดีขึ้นไปอีกหนิงภูมิใจมากวันนี้ความเปลี่ยนแปลงของหนิงไม่ควรมีผลกระทบกับเขาฉะนั้นที่เขาได้รับเขาต้องได้รับเหมือนเดิมแม่หนิงนี่แหละจะทำหน้าที่พ่อและแม่ให้กับนิรินทร์ธัญญาเขาให้กำลังใจอะไรหนิงบ้างหนิงกอดตลอดเวลาดื้อก็พยายามจะขอโทษหนูจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นเวลาดีก็ดีดีแล้วเขาบอกว่าสิ่งที่แม่อยากให้เขาเป็นมากที่สุด อยากให้เขาเป็นคนดีอยากให้เขามีความสุขหนูจะพยายามทำให้ได้ธัญญาความคืบหน้าของคดีตอนนี้ไปถึงไหนแล้วหนิงเหมือนจะนัดอีกทีตุลาคมต้นต้นเดือนเหมือนเขาส่งเข้ากระบวนการสืบพยานหนิงจะเป็นนัดเช้าคู่กรณีหนิงจะนัดบ่ายยังไงวันที่สี่ตุลาคมก็ต้องไปที่ศาลธัญญาถ้าสมมุติเขาไม่ไปอีกมันจะเป็นยังไงหนิงอันนี้ทนายบอกแต่หนิงไม่แน่ใจว่าใช่ไหมในแง่ของกฎหมายก็คงดูจากหลักฐานที่เรายื่นแล้วพิจารณาและมีคำสั่งแล้วต้องรอฟังคำสั่งคำตัดสินว่าจะเป็นยังไงธัญญาสุดท้ายแล้วถ้าเลือกได้อยากให้จบยังไง หนิงจริงๆถ้าสามารถประนีประนอมได้หนิงก็อยากประนีประนอมแต่อย่างที่หนิงบอกว่าในการที่เราจะประนีประนอมให้หนิงถอนฟ้องให้มันต้องมาจากความรู้สึกสำนึกผิดอย่างจริงใจโดยที่ไม่หาข้ออ้างเพราะวันที่เขาคิดว่าหนิงกับคุณจินเลิกกันแล้วทุกคนที่เป็กที่ย่าจะเพื่อนของเขาที่เป็นดารานักแสดงคนรอบข้างทุกคนต่างยืนยันแล้วว่าเขาไม่ได้เลิกกันฉะนั้นไม่ต้องเอาอะไรมาเป็นข้ออ้างสำนึกผิดแก้ไขอย่างจริงใจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะตราบใดที่ไม่สำนึกผิดแล้วแก้ไขอย่างจริงใจเรื่องมันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆอย่าลืมว่าหนิงรู้จักคนเยอะเวลาที่ไปพูดอะไรถึงหนิงมันก็จะกลับมาถึงหนิงแต่กลับมาหนิงก็จะหารครึ่งหนึ่งเราจะไม่ฟังทั้งหมดหรอกแต่หารครึ่งหนึ่งหนิงก็ยังรับไม่ได้สักเท่าไหร่มันก็จะจบลงด้วยดีซึ่งหนิงใจดีถึงขนาดบอกกับคุณจินว่าถ้ารักกันแล้วอยากอยู่ด้วยกันช่วงนี้คือช่วงฮันนีมูนพรีเรียของคุณเธอช่วยเขาหน่อยสิธัญญาช่วยอะไรหนิงช่วยในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ช่วยเขาหน่อยสมมุติหนิงฟ้องร้องค่าเสียหายไปเท่าไหร่ครึ่งหนึ่งก็ได้ช่วยเขาหน่อยเดี๋ยวหนิงจบให้หนิงใจดีขนาดนั้นช่วยเขาหน่อยเรื่องจะได้จบเร็วๆธัญญาทางจินว่ายังไงหนิงอันนี้หนิงไม่ทราบเขาต้องเป็นคนตอบเอง